กันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอยู่ในเกม SCP เกม เดี๋ยว อาเจอว้าว อะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 โอ้ย มันโจมตีผมโว้ย ใครก็ได้ เออมาจัดการดิ ผมคือคลาสดีเฮ้ย และ SCP 09 โอ้ my god ฉีกเนื้อชิ้นชิ้นๆเออเสียงคุณ YouTube อย่าเหลืองคลิปนี้ อุ๊ยอะไรใครอะอ๋อเพื่อน เอ๊ะหวัดดีไอ้หนู มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย นี่ SCP 096 อีกตัวหนึ่งอะเกิดอะไรขึ้น แป๊บ โอเคครับ เดี๋ยว อ่ะ เปิดประตู เปิดไม่ได้อีก มันสงสัยมันล็อกแน่เลย มันล็อกแน่ๆ เราคิดว่านะเราไป SCP 096 อันที่อื่นดีกว่า ไปเราไปดูกัน ห้องนี้แหละครับ เฮ้ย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 มันคลุ้มคลั่งอยู่ มันคลุ้มคลั่ง อะดิดูโดฟาดิโดเนจิอันนั้นเฟลเอดิโซนนี่เอดิเฟลกาดินาวเนจิอันนั้นฮันนี่คิฟแรงก็ซาวเนจิอันนั้นส่องไฟฉายส่องไฟฉาย ยิงเพื่อนยิง นั่นแหละ perfect ที่สุด perfect ที่สุด ขอแอบ มันมาไหน มันมาไหน อย่ามาทางนี้ ฮัลโหล โอเคไม่มาทางนี้ เย้เออ โอเค ไปแล้วไปอึ๊บไปแล้ววู้ไม่ใช่เราเหรอ เออนั่นแหละ เอา เราเอง มาไม่ได้หรอกมันตัวสูงเกิน <coughs> Yes baby มาไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยมันรู้ทาง มันรู้ มันมาไม่ได้อ่ะ เพื่อนจะผลักเราทำไมเนี่ย โอ้ เสียชื่อหมดว้ายอุ๊ย อันนี้ผม respawn ได้ครับ ผม respawn เองได้ อ้าวคราวนี้แหละ อย่าผลักนะเพื่อน อย่าผลักนะ อย่าผลัก นายนั่นแหละผลัก ไม่ต้องมาแก้ตัวเลย นายนั่นแหละผลักกู อ้ายืดระยะตีไกลเกิน โอเค ผม respawn ได้อีกอะเฮ้ย มันล้ม มันล้ม เหยียบซ้ำ เหยียบ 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 อย่าเหยียดหยาม เหยียดหยามมัน เออเออเอ้ยเอ้ยเพื่อน ยิงเลยเพื่อนยิง ยิง
ฉันแค่ไม่อยากพูดถึงมัน
ยิงเลยเพื่อน ยิง
ทุกคนผิดพลาดกันได้นะ แต่แค่คดีฉ้อโกง
ฉันเคยทำเรื่องแบบนั้น
ยิง
ไปแล้ว
เพื่อนยิงสิ
แต่ว่านายไม่ได้ทำ
ยิง เขาน่าจะยิงอยู่นั่นแหละ โอเค เลื่อนรถขนาดนี้เขาน่าจะยิงอยู่ แล้วเขากำลังจะตายในเร็วๆนี้ Perfect ครับ เขาตาย อ้า นี่มันเสียงจาก Figure นี่หว่า ฟังดีๆ โอเค นี่ไม่ใช่ มันคลุ้มคลั่ง มันคลุ้มคลั่ง
ไม่เจอ เออก็ยังดี
ไฮ
แล้วก็ทำให้มันหายตัวไปสัก
ช่วยด้วย โอเคเจ้า โอเค คุณผู้หญิง เดี๋ยวผมช่วย นี่แหละครับ เสียงนี่แหละ Become green monster, become red monster Mr. Roboto Mr. Roboto อ๋อ ผมได้เป็นบอสใหญ่ครับ ผมได้เป็นบอสใหญ่ สุดหล่อเท่ มา เดี๋ยวเจอ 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 คราวนี้ผมได้เป็นบอสใหญ่ครับ ผมเป็น Mister Robo แล้ว เอ้ย จัดการ แกตายแน่ แกไม่รอดหรอก ฉันกระโดดได้ แกไม่รอดจากฉันหรอก ฝากไว้ก่อนเถอะแก ฉันลืมตัวหรือเปล่า ฉันเปิดปิดประตูแกได้นะ เฮ้ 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 ออกไปเลยนะ ออกไปเลย เลยห้ามยุ่ง เว้ย สำเร็จครับ ภารกิจผมสำเร็จ ผมบุกเข้ามาได้แล้วครับ ตาย Suffer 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 คิวโรยังช่วยได้เหรอ คิวโรยังช่วยได้เหรอ ฮะ Suffer นะ เราเข้าที่สั้นๆไม่ได้ครับ เราต้องเข้าที่ใหญ่ๆเท่านั้น ไม่มีใครสามารถฆ่าฉันได้ <laughs> แกทำอะไรฉันไว้ ตอนนั้น แกทำอะไรฉันไว้ นี่ อะไรไอ้นูบ เจ้าเบคอน ไอ้นูบ นี่ ตัวผมเด้งอะ ผมคิดว่านั่นเป็นการก้มของผม เอ้ย จระเข้ปากบาน สู้กันดิ จระเข้ปากบาน เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เอ็งเอาไปไกลๆเลย เอ้า เยี่ยม ผมได้เป็นบอสครับ นี่คือครั้งแรกที่ผมได้เป็นบอสครับ โอ้ มันช่างมหัศจรรย์มาก ขอนั่งด้วย ขอนั่ง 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 แอ้ว ลบไปให้หมดโอเค เดี๋ยวขอนั่งด้วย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 คนขอ ขอนั่งด้วยสิขอนั่งด้วย
นี่เราเลิกกันแล้ว
นั่ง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 โอ้กดไม่โดนอีกโอ้ยกด ยา
ถ้าอย่างนั้นนายก็เล่าเรื่องผู้หญิงคนนั้น
ว้าว
มันเกี่ยวอะไรอะ
แต่อย่างน้อยเราก็ได้เป็น class D perfect ครับ
ก็นายบอกว่านายไม่อยากเล่าเรื่องผู้หญิงคนอื่นตอนเป็นแฟนกัน
เดี๋ยวอันนี้คืออะไร โอ้
ตอนนี้เราไม่ได้เป็นอะไรกันแล้ว
ก็ดี เราก็ได้เป็นบอสครั้งแรกนะครับถ้าใครเป็น
ไม่ทำไม
บอสเนี่ยแชร์ประสบการณ์ด้วยนะครับว่า
แล้วทำไมถึงไม่เล่าล่ะ
ฆ่าคน
ก็ถ้าเกิดเราเลิกกันแล้วจริงๆ
ตายไหม
รู้แต่ว่า
เขาถามไปแล้วเมื่อกี้
นายอย่าคิดว่าเราไม่ได้เลิกกัน
เขาชื่อลี่
โชว์ ดูเหมือนว่าเรา จะ อยากเป็นบอสอีกครั้งน่ะ อยากเป็นบอสอีกครั้งอ่ะโอ้เสียดายไม่ได้เป็นบอสแล้วอ่ะโอ้ เราคิดว่า ผมคิดว่านะโลโบอ่ะ มิสเตอร์โลโบอ่ะผมคิดว่ามันเท่แล้วนะ แต่
ทุกอย่างมันดี
มันดันตัวใหญ่ไปมันก็เลย ลอดประตูเล็กไม่ได้
ฝัน
ผมก็เลยต้องอาศัยอยู่ที่แบบ ตัวใหญ่ๆ
แต่วันหนึ่งฉันก็ต้องตื่นมาเจอความจริง
อ๋อฮะ ผมคิดว่าผมเบื่อคลาสดีละ ผมคิดว่าผมอยากเปลี่ยนชุดซะหน่อย
มาเจอกัน
โอเคตอนนี้ผมเปลี่ยนชุดเสร็จแล้ว แล้วผมก็จะไปจุดที่ spawn ละกัน โอเคผมมาถึงจุด spawn แล้วแล้วเสียงอะไรเนี่ย
ไม่มีจริง แต่เธอก็มีคนเตรียมเงินที่คุณ
โอ้ตายครับตายตายตาย dead ครับ dead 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 เดี๋ยวผมเป็นซากศพให้เขาเอง โอเคเดี๋ยวผมจะอยู่ตรงนี้แล้วกัน
ที่ทำให้เธอเป็นคนสำเร็จด้วย
เดี๋ยวผมหาปืนแป๊บหนึ่งโอเคตอนนี้ผมทำให้เจ้า SCP-096 เนี่ยมันบ้าคลั่ง แล้วจะมาไล่กินตับผม จะ
มีเรื่องแล้ว
ไปไหน
ไปเลย
อะ ผมตายได้ไงมันอยู่ข้างล่างปะโถมันโกงอ่ะโอเคผมคิดว่า เรามาเล่น map อื่นดีกว่าอะ map นี้น่าสนใจครับถูกไล่ล่าโดย Earth wubbox Perfect ครับ Got crashes by Earth wubbox คนนี้ เริ่มมาปุ๊บ อะไร เอาไปเฉยเลย ไปแล้ว ปึ๊บ เปิดโหมด Dream แล้วครับ เปิดโหมด Dream ดื้อ ดื้ออ่ะมีคน add ครับ โอเค เรียบร้อยครับดื้อดื้อ ดื้อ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  ดื้อดื้อ ดื้อ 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 โอ้โห โอ้โห โอเค ตอนนี้ผมกลายเป็น Dream เรียบร้อยครับ เฮ้ย บ้านนี้มีอะไรสำรวจปะ โอเค ไม่มีอาวุธ โอ้ย ถ้ามันยิงระเบิดใส่เนี่ย เฮ้ย ในนั้นมีอะไรปะ นบไม่มีครับ โอเค แล้วผมก็ต้องกระโดดตลอด โล ไม่มีอะไรอยู่ ไม่มีใครอยู่ในบ้านนี้ เออ ไหนดูซิจะมีบ้านไหนอีกไหมโอเคบ้านนี้ บ้านนี้ต้องมีอาวุธแน่นอน perfect ไม่มี หลังเดิมวะเนี่ย โอ้โหได้ยินเสียงมาตะไกลเลย น่าจะหลังนี้แหละ เฮ้ยเซ็นเซอร์ทำไมอันนี้ โอเคดูเหมือนว่า เฮ้ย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 รถ เฮ้ยอ๋ออันนี้อันเก่า อันที่เราเก็บมาแล้วเนาะคือ มันจะเป็นหลังแบบนี้แหละครับที่จะมีอาวุธปืนระเบิดอยู่ มันอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวัง wubbox ครับ อ๋อ เดิน Emotional damage damage emotional damage suffer เรียบร้อย เดี๋ยวผมกลับมา โอเคเรียบร้อยครับ เหลือผมที่เหลือก็คือปืนระเบิดครับ หลังนี้หรือเปล่าวะ เออ เปิดได้ครับ หลังนี้ไม่มีแฮะ ถ้าเราจะสังเกตได้ก็คือ มันจะมีแสงสีเขียวเท่านั้นแหละ ขนาดเพื่อนยังใช้เปิดโหมด Dream เลยอะหลังนี้ชัวร์ ไม่ใช่อยู่ดี หรือว่าเขาลบหลังบ้านหลังนั้นออกเนอะ เราใส่หลังใหม่เอ้ยน่าจะหลังนี้ปะ ก็ไม่น่าใช่ปะ โอเค ต่อต่อต่อ มันอยู่ไหนอ่ะ โอ้ ที่โอเค ไม่มีทางไป ฮึบ ตรงนี้อาจจะมีปืนหรืออะไรก็ได้ นบไม่มีอะไรเลยทั้งสิ้นโอ้ช่วยด้วย Suffer suffer มองทางด้วยครับ มองทางด้วย แต่ผมตกลาวาตายเหมือนอีกรอบ เหมือนตะกี้อีกรอบ Up speed โอเค แล้วใครมันขับรถเนี่ย วู้โอเค น่าจะหลังนี้ โอเค หลังเดิม เราวนกลับมาที่เดิมหรือเปล่าเนี่ย เราเชื่อเรากลับมาที่เดิมแหละ แต่ผมแค่จำไม่ได้ ในนี้ไม่มีแฮะ ไม่มี มันซ่อนอยู่หลังไหนเนี่ย เอ๊ะชักสับสนแล้ว โอ้หลังนี้ หลังนี้ครับ yes ได้ปืนระเบิดเรียบร้อยครับ ว้าว แค่นี้ก็จัดของแบบ speedrun โอเค เสร็จละ อันนี้คือปืนที่รุนแรงนะครับ ปืนนี้คือปืนระเบิด เป็นปืนที่นัดเดียวตุย แต่นี่อันนี้ก็หลายนัดอยู่ แต่ก็ตุยได้ เอ้ย you มาเจอกับระเบิดปรมาณตุ่มมาเจอกับระเบิดปรมาณูหน่อย เอ้ยอยู่ไหน เอ้ยอย่าไปล่อมันเซ่ไฮว้าว ว้าว เยี่ยม perfect ที่สุด โอเค มันไปแล้ว โอเค มันอยู่นู่นไปแล้วแป๊บ wubbox แพ้ลาวาครับ เรียบร้อยครับ มันตาย มัน suffer ตายเรียบร้อยครับ ผมสงสัยอะฮะโอ้โหแม่งก็คือแบบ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 คุยเอโรเอโรเอโรเรื่องคุยแบบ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 คุยอ่าผมโดนลุมผมโดนลุมไฮมายืนหน้าประตูสิ ยืนหน้าประตู มาอยู่นี่ ไปไหนล่ะ เออ ซัฟเฟอร์ นั่นแหละ เยี่ยม วู้ กว่าจะตาย โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ก็สวัสดีครับ
เขามาที่ร้าน